ขับรถยนต์ไฟฟ้า priority สูงมาก อัตราเร่งดีมากนะ เขาจะบอกเป็นมอเตอร์ไซค์เลยว่าเขาอยู่รอบๆรถตัวเรานะ มันจะเห็นเลยว่าเป็นรถเก๋ง สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ หมูก็จะไปซื้อของที่ไอคอนสยาม พอดีว่าจะต้องออกไปซื้อกับคุณแม่นะคะ แล้วคือถือโอกาสเลยแหละ เอารถคันเนี้ย Tesla Model สาม นะคะ พาเพื่อนๆเนี่ยไปดูกันว่าที่ชาร์จรถไฟฟ้าที่ไอคอนสยามเนี่ยมันเป็นยังไง แล้วคืออัตราค่าบริการเท่าไหร่ชาร์จยังไงอย่างเงี้ยค่ะ เดี๋ยวเราพาไปดูกันค่ะ แล้วก็ไปช้อปปิ้งกันด้วย ไปค่ะ เราจะไปซื้อของที่ไอคอนสยามกันค่ะ วันนี้กำลังออกเดินทางจากโชว์รูม Emperor Auto นะคะ
ใช้รถอะไรคะ
วันนี้เราขับรถ Tesla Model สาม นะคะ นี่ หลังจากที่ คันนี้ยังไม่มีฟิล์มก็จะสว่างนิดนึง ทุกอย่าง control ที่หน้าจอเลย เร่งแอร์นิดนึงร้อนค่ะ
แล้วเราก็กดไปที่ใบพัด แล้วก็เพิ่มบวก ง่ายมากเลย
เดินทางประมาณสักยี่สิบนาทีได้
ขับสบายไหมคะ
อัตราเร่งดีมากนะคะ เหยียบไปปุ๊บเลย ถ้าเราแบบปล่อยคันเร่งอ่ะ มันก็จะเหมือนเบรกให้เราอัตโนมัติด้วย แบบเบรกไปในตัวเลย เหมือนขี่รถกอล์ฟอะไรเงี้ย รถไฟฟ้า ก็จะประมาณนี้
Five minutes later.
ขับรถมาได้ครึ่งทางแล้วนะคะ ระหว่างที่เราจะไปไอคอนสยาม นี่ฟังก์ชันนี้อยากให้ทุกคนได้เห็นมากเลยว่าผู้ขับขี่จะได้เห็นฟังก์ชันพิเศษของ Tesla คือเขาจะเห็นมอเตอร์ไซค์เนี่ยเขาจะบอกเป็นมอเตอร์ไซค์เลยว่าเขาอยู่รอบๆรถตัวเรานะ อย่างอย่างข้างๆเป็นรถเก๋งคือมันจะเห็นเลยว่าเป็นรถเก๋งนี่รถ บี เอ็ม กำลังผ่านผ่านข้างๆเราไปนะคะรถข้างหน้าเป็นรถกระบะมันก็บอกมันรู้เลยว่าข้างๆเป็นรถบรรทุก คือแบบว่าอันนี้เจ๋งมากแล้วก็ให้เราระวังว่ารถข้างๆจะเข้ามาใกล้เรามันก็จะเตือนด้วยค่ะเรียบร้อยแล้วที่จอดสำหรับที่ชาร์จ อี วี เยอะมากๆเลย คือไม่ต้องไปแย่งกับใคร ถ้าใครได้ขับรถยนต์ไฟฟ้าเนี่ย คือแบบ priority สูงสุดเลยนะคะ ซึ่งหมูว่าได้ชาร์จแบตรถของหมูเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราไปช้อปปิ้งกันสักสองชั่วโมงแล้วเดี๋ยวเรากลับมาแบตก็น่าจะได้แบบเต็มพอดีเลยค่ะ เสร็จแล้วแหละช้อปปิ้งกันไปเรียบร้อยต้องขอโทษด้วยนะคะ ที่ไม่ได้อัดวิดีโอตอนช็อปให้เนาะแต่ว่าแบบประสบการณ์ครั้งนี้คือแน่นอนทุกคนน่ะเอ่อได้รู้แล้วแหละว่าเราต้องคือหมูก็จะลงไปชั้นใต้ดินเนาะผ่านไอคอนรักลงไปปุ๊บเราก็จะไปเจอสถานีชาร์จของ อี เอ Anywhere ซึ่งมีอยู่ประมาณแบบเกือบ ยี่สิบ สถานีได้อะ แต่การใช้งานของเขานะคะก็คือต้อง walk in เข้าไปยังไม่มีการจองผ่านแอปเนาะ แล้วคือจะมีเจ้าหน้าที่เนี่ยเขาอะมาหาเราแล้วก็ถามคือแบบแนะนำการใช้งานนะคะ คือเราก็ต้องโหลดแอปมาคือ search เลยนะคะ ใครใช้ Apple Store หรือว่าเอ่อเป็น Android ก็คือ search คำว่า อี เอ Anywhere นะคะ ก็คือเราต้องลงทะเบียนก่อนแหละนะคะ แล้วก็ใส่ข้อมูลอะไรไปเรียบร้อยปุ๊บนะคะ เราก็จะชาร์จได้ ในอัตราค่าบริการเนี่ยจะอยู่ที่ หนึ่ง ชั่วโมงนะคะ ห้าสิบ บาท เท่านั้นเอง สอง ชั่วโมง แปดสิบ บาท สาม ชั่วโมง หนึ่งร้อยสิบ บาท และก็ สี่ ชั่วโมงนะคะ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท ก็ถือว่าคุ้มนะ ในระหว่างที่เราไปช้อปปิ้งเนี่ย คือเราก็ดูสถานะการชาร์จเต็มหรือยังนะคะ ดูได้จากแอปเลย แล้วเขาก็จะมีการเตือนด้วยแหละว่าเต็มแล้วหรือยังไม่เต็มนะคะ ก็มันก็จะตัดการชาร์จอัตโนมัติถ้าเต็มแล้วเนาะ คือเท่ากับว่าสะดวกสบายมากๆเลยนะคะ ช้อปปิ้งเสร็จก็กลับมาขับรถกลับบ้านได้เลย ชำระเงินผ่านบัตรเครดิตก็ได้ สำหรับวันนี้เนี่ยหมูก็พาทุกคนนะคะ ไปสัมผัสกันแล้วแหละว่าขับรถยนต์ไฟฟ้า Tesla Model สาม คันนี้มีความสะดวกสบายมากแค่ไหน คือภายในภายนอกเทคโนโลยีเขาจัดมาเต็มนะคะ ยิ่งไปกว่านั้นวันนี้เราได้รู้ว่า ขับรถยนต์ไฟฟ้า แบบ priority สูงมาก คือไปจอดนะคะ ตามห้างเนี่ย คือที่จอดเขาเยอะมาก แล้วก็มีสถานีชาร์จเยอะนะคะ ถ้าแบบห้างชั้นนำนะตอนนี้เนาะ คือความสะดวกสบายก็คือไม่ต้องกังวล นะคะ ชาร์จ ชาร์จกันไปเลยอ่ะ สามชั่วโมงเต็มอะไรเงี้ย กินข้าวช้อปปิ้งเต็มที่กลับมานะคะ และสำหรับใครนะคะที่สนใจรถ Tesla Model สาม คันนี้สามารถนัดทดลองขับกับเรานะคะ ได้ที่โชว์รูม Emperor Auto นะคะ หรือติดต่อเบอร์ด้านล่างนี้ได้เลยค่ะ และในช่วงนี้ต้องลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย